สวัสดี สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกคนเนาะ พบกับบ่าวเซียนคือเก่าพี่น้องเอ้ย พ่อสายป่าน V3 เนาะ เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ย คิดฮอดกันอยู่บ่ บ่ได้ลงคลิปมื้อหนึ่ง คลิปที่ปล่อยไปหั้น คลิปไอ้ที่ไปเบิ่ง ไปไหว้ครูหั้น บ่มีไผคอมเมนต์เลยเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นจั่งใดพี่น้อง มันน่ากลัวบ่ คือจั่งใด คือจั่งบ่เห็นไผคอมเมนต์ บ่เห็นไผแสดงความคิดเห็น คือจั่งคลิปอื่นๆ เนาะ เป็นอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์แบบเป็นอาจารย์ที่บ่าวเซียนนับถือเนาะ ครูเนาะพี่น้อง ครูอาจารย์ อยู่วัดบางจากนี่แหละพี่น้อง ผู้ใดเป็นศิษย์ก็บอกให้คอมเมนต์ ก็บ่เห็นคอมเมนต์จักคนเนาะ มื้อนี้ก็สบายดี สวัสดีแต่เช้าแต่เช้าแต่ดึกคักๆ เลยล่ะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตี 5 ครึ่งเนาะมื้อนี้ จักสิไปไสล่ะพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิไปงานหยังนี่แหละ จำบ่ได้เนาะ ตายังแดงอยู่นี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิว่าสิถ่ายของเล่นให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ของเล่นที่บ่าวเซียนสั่งมาให้ลูกสาวเนาะ มาเบิ่งมาชมนำกัน แต่ตอนแลงพู้นแหละพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สิถ่ายอันบรรยากาศการเดินทางนิดๆ หน่อยๆ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พอเดี๋ยวมีคลิปลงเนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อแลงก็สิเปิดคลิป สิเปิดให้เบิ่งเนาะว่าได้จักอย่างแล้วนะพี่น้องเนาะ สั่งของเล่นให้ลูกสาว สั่งของเล่นให้ลูกสาวก็สั่งส่ำของที่เพิ่นอยากได้หั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีหยังแหน่ก็ถ้าเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เตรียมตัวหาก่อนแล้วเนาะ แล้วก่อนลูกพี่ซับ ถ้าลูกพี่เนาะพี่น้อง ดีกว่าลูกพี่ถ้าเฮาเนาะ เวลา 6 โมงดองหุ่น ไผบ่ทันก็พักผ่อนว่าซั่น เฮาก็จำเป็นต้องตื่นเช้าแหล้วพี่น้องเอ้ย เฮามาเฮ็ดงานเนาะ เฮาบ่ได้มาหาเล่นเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ก็แปลกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่มีไผคอมเมนต์เนาะ บ่มี FC คอมเมนต์เลย มีอยู่สองคนบ่ คือสามคนนี่ บ่าวเซียนจำบ่ได้ แต่บ่ได้เข้าไปเบิ่งเนาะ คลิปน้องสายป่านเนาะ มีแต่คนเบิ่ง <coughs> มีแต่คนเบิ่งเนาะพี่น้อง เอ้ย ไข้บ่จักหรือว่าตื่นเช้า มันเป็นจั่งซี้หึ สายป่านก็คนเบิ่งหลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทางนี้ ช่วงนี้ก็กำลังพากันเฮ็ดไม้เหลาไม้ วางทางปูเทคอนกรีตบ่จักเนาะ เงินก็ได้โอนส่งไปให้แหละพี่น้องเอ้ย 1,000 ไปสมทบกับเฮ็ดทางเพิ่นนั่น บ่าวเซนโอนไปให้แล้ว บ่ทันได้บอกพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอนไปให้น้าบ่าวน้อยเนาะ 1,000 ตั้งแต่เดือนที่แล้วพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้บอกลงคลิปเนาะ โอนสาธุนำเนาะพี่น้อง พอได้มีทางดีๆ เที่ยวนำเขาเนาะ เพราะว่ายามจั่งซี้มันก็บ่ลำบากดอก มันลำบากพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย บาดอันฝนตกพุ้นแหล้ว จะแม่นมันไปยากมายากคักอยู่แถวหั้น ไปไสมาไสก็จะแม่น <coughs> อยากไปได้ไปได้แต่รถไถเนาะ ไปไสมาไสก็ได้ อิหยังก็ไปบ่ได้ มอไซค์รถหยังก็มันบ่แม่นตีนเหล็ก ไอ้บ่แม่นตีนไอ้ล้อหนามก็แม่นไปบ่ได้ ไปมันไปสวนมันไปหยังแต่กี้ ไปกับน้าบ่าวน้อยหั้น เนี่ย มันไปยากคัก ไปยากแน่ เส้นทางหั้น โอ้ย คันสิเอารถไถไปหั้นก็เพื่อสิฮอดนะพี่น้อง เดินทางไปมันไอ้สวนไอ้วินแต่กี้ หรือขี่รถซาเล้งไป คันบ่แม่นตีนหนามก็ได้อยู่สุดทางน่ะพี่น้องเอ้ย มันมื่นเนาะ พี่น้อง ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เนาะ ก็ยังบ่มีหยังนี่ดอกพี่น้องตอนนี้ ตื่นเช้าเตรียมของเตรียมของแล้วถ้าขึ้นรถไปแหละ มาเบิ่งมาชมกัน มื้อนี้เฮาสิไปตกไส ไปพี่น้อง เช้ามาก็เตรียมของพี่น้องเอ้ย ถ่าลูกพี่เนาะ เอาง่ายๆ กับหมู่กันเนาะ แต่เฮาแบบเอิ้นแบบให้มันดูดีนะ เฮามาซอยหมู่เนาะ เตรียมของเตรียมของแล้วก็เดินทาง เช้ามาก็ต้องอยู่รถจั่งซั้นก่อนนะ มันยากคักหม่องจอดรถ ไปพี่น้อง มื้อนี้สิไปไสไปเบิ่งกัน เรียบร้อยพี่น้อง เดินทาง วันนี้เราไป 2 4 5 พี่น้องเอ้ย หยุดไปสอง ไม่ทันสองเนาะ ไม่ทันสาม บ่ทันสามพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้หั้นกำลังรออยู่ว่าสิมีไผลงมาบ่ ไปพี่น้อง เจอกันหน้างานเนาะ บ่ได้ถ่ายคลิปมื้อเดียวนึง คิดฮอดกันบ่เด้พี่น้องเอ้ย คอมเมนต์มาเด้อ บางปะอินพี่น้องเอ้ย งานหยาบแน่มื้อนี้ สูงเป็นสูง จักชั้นนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ชั้นพี่น้องเอ้ย หลังคาเทิงพุ้น ต้องหานั่งร้านมาขึ้น อันนี้อยู่ข้างหลังเนาะ ก็จะเป็นหลังนี่พี่น้อง นี่ ลูกพี่พาเบิ่งหม่องขึ้น กินข้าวก่อนพอดีทา
ไอ้ตรงร้านบริษัทที่เราอยู่มันอยู่ตรงไหนวะ
นี่แหละ นี่มันบ่
นี่ใช่ไหม
นี่บ่คือหั่น
หรือว่านี่วะ
ผู้น้องเอ้ย
อ๋ออันนี้เขาจะตั้งร้านตรงนี้ ตั้งในทางเลย
โอ้
นี่ห้องทำงานที่สามกับหลังที่สี่
ตั้งนางล้าน
อ๋อนี่เนาะ เออ
อีกพี่น้องเอ้ย มันสูงนะตามจริงคันมีเคนนี่ง่ายเลยเด้นี่ เคนแบบไอ้พี่โอ๊ตน่ะนะ เคนเขียวฮะ โอ้พี่น้องมาเบิ่งมาส้มน้องกันเนาะ บาเซียนน่ะจะเดินทอพี่น้องมื้อนี้ กินข้าวก่อน พี่น้องเอ้ย ข้าวกินน้ำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ ถ่ายคลิปอันนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็สิไปถ่ายคลิปแบบธรรมชาติให้พี่น้องเบิ่งสิกลับบ้านสุรินทร์พี่น้องเอ้ย สิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะหาเบิ่งถ่ายส้มเด้อถ่ายบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ลูกพี่ว่าสิพาไปยิงหนูว่าซั่น มาเบิ่งกันพี่น้อง กลับบ้านพุ่นละเนาะผู้ใดกลับบ้านก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกลับบ้าน ผู้ใดบ่ได้กลับเนาะ คอมเมนต์มาบอกมาเว้านำบาเซนได้เนาะ อ่านทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เขามาเป็นกำลังใจเนาะ ไปพี่น้องกินข้าวก่อน พี่น้องบริษัทนี้ ติดเทิงพุ่นเนาะเทิง สูงเติบนึง ผู้ใดอยู่แถวนี้คอมเมนต์มาได้เนาะพี่น้องบางปะอินบ่คือแพงแถวใดบ่นี่บาเซียนก็บ่รู้ นะพี่น้องกินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้ ก็งานถนนพี่น้องเลย ทีมงานเสื้อเขียว โอ้งัดขนาด งานถนน ออกมาทำธุระพี่น้องเอ้ยพาลูกพี่ยังบ่มาอยู่ บางปะอิน น้ำลงขึ้นขึ้นลงลง บางปะกงนั่นบ่ ถึงเวลาก็เตรียมของเช่นเคยพี่น้องเลย สว่านพร้อม ไร้สายทั้งนั้นดิพี่น้องเลยมันจะสีสะดวกเนาะอันนี้ ช่างนิยมใช้ดีวอ ตัวนี้ก็ประมาณ 15,000 12,000แหละพี่น้อง มา ดีวอ นี่พี่น้องโฆษณาโทโฆษณาดีวอให้พร้อมเลยนี่พี่น้องเลยเพื่อโฆษณาเขา
โฆษณาสวัสดิ์
ใช่เลยดีวออันนี้ก็สตาร์เลย เครื่องดูดฝุ่นสตาร์เลย ตัวนี้ตัวท็อปพี่น้องตัวนี้ มิวอกกี้พี่น้องทอกสว่านทอก ตัวแพงตัวนี้
วันนี้ดีๆนะ
ประมาณ 20,000
แพงนะ
ไปพี่น้องทำงานก่อนบัดนี้ เบื้องมาส้มน้องกันสูงหรือไม่สูงนะ น่าจะดีวอเดินท่ออย่างเดียว ชุดพร้อมพี่น้องเลยใส่หมวกครับ safety แล้วก็ใส่ harness เนาะ harness เพราะว่าเราขึ้นที่สูง แต่ต้องใส่ harness ให้พร้อมเนาะ อ่ะขอตัวเตรียมของก่อนพี่น้องเลยนี่คือการแบกเลียวพี่น้องเลย แบกเลียวไปไว้ข้างหลัง เอาจีสาวขึ้นข้างหลังนะพี่น้องรอแต่นั่งร้านเดี๋ยวนี้โอ้ยซ่าขนาดนั่งร้านก็ได้ รอแต่เช้าแล้ว ยังบ่มาอยู่จนสิเที่ยงแล้วเนาะพี่น้องเที่ยงก็แห้งเดียดฮ้อนไปเท่านี้ เพราะโซล่านี่เขาต้องเฝ้าเฮ็ด ตั้งแต่ เช้าๆเนาะ มันจังสิบ่ฮ้อนนะพี่น้อง พุ่นเนาะพี่น้องเขาสิสาวขึ้นเทิงพุ่นเนาะพี่น้องเขาสิสาวขึ้น เดี๋ยวเขาสิสาวขึ้นนี่ก่อนเนาะ นี่คือเลียว
ไป
<laughs> แต่ว่าเส้นสีเดินท่อเนาะเดินท่อในฝาพี่น้องครับเบิ้งเนอะ เดินท่อ
ท่อกาวใช่ไหม
ท่อกาวเขาเจาะไว้ให้แล้วและสีขาว ใช่ท่อสีขาว นั่นแหละลง
กาวใช่ไหมเนี่ย
ใช่
พ่วงของเขาใช่ไหมเนี่ย แยกดีกว่า
เข้าเขา
ต้องแยก
แยก
ต้องแยกต้องแยก
เดินได้อยู่เท่าที่เรายิงมิดแคมได้นั่นแหละอินแคมได้นั่นแหละ ไอ้กามปู
โอ้ยิงในหมดเลยตัวนั้น สองตัวสองตัว
ประมาณถึงแหละมันยืนเดินได้อยู่
ถึง
ลงมานี่เพราะว่ามันต้องมีกาวพี่น้องระบบนี่กาวแยกเนาะ
เอาไปตอกไหนอ่ะตอกนี่
ตอกข้างในนั่นแหละ
ไงเนี่ย
นั่นแหละตรงกรงขาวนะ
ของเขา
เพราะว่ามันลงตรงกรงขาวนั่นไง เห็นไหมท่อขาวเขาอ่ะ ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวลง
ตำรวจหลังคาพี่น้อง อันนี้ตามจริงมันต้องเป็นนั่งร้านเนาะแต่นั่งร้านบ่ทันมาจิกเทือเลยเอาบันไดขึ้นก่อนเนาะนั่นน่ะมันไหล วางเด้อ ขึ้นบาดเสียวหน่อยพี่น้องเลยซีซั่นตึกซีซั่นเนาะ โอ้พี่น้อง ตำรวจหลังคาเนาะ อาเซียนสิไปเดินท่อในฝาเนาะ เตรียมของเตรียมหยังอันนี้คือสิสำรวจเบิ่งซื่อๆเนาะ ไปพี่น้อง อันนี้ 10K พี่น้อง 10K แผ่นสองหน้าเนาะ330นั่นแหละพี่น้อง แผ่นสองหน้าน่ะสิหนักก็แผ่นหน้าเดียวเลยพี่น้องประมาณ20แผ่นเนาะเพราะว่า 10K 20แผ่นพี่น้อง 5K ประมาณ10แผ่นเนาะ คัน 20K ก็ของไผ 20K ก็ประมาณ40แผ่นพุ่นแหละพี่น้องเลย อันนี้10แผ่นพนักงานกับบ่เต็ม มาบ่หลายอีกเนาะพี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งมาส้มกันพี่น้อง แผ่นสองหน้าสาวขึ้นชั้น4พุ่นเนาะพี่น้องเคนกับบ่มีเนาะ ปกติเขาก็ใส่เคนกันเนาะพี่น้อง มา เตรียมของกันพี่น้องเลย เป็นบ่ได้พี่น้องเลยโอ้ไปคือขาวแท้
กล่องรอ
โอ้กล้องรอเลยพี่น้อง ขึ้นบ่ได้เนาะต้องเอาโดรนสำรวจพี่น้องเอ้ย โดรน นี่
ไอ้เหี้ยชันเนาะ
บังคับด้วยช่างนัด ชันไหม
ได้อยู่
โอเคโอ้โคตรขาวอ่ะ หลังคายังคือขาวแท้ กล้องรอเลยพี่น้องกล้อง ประมาณ 30,000 ผมมาจากรุ่นนี้ ยี่ห้อนี้เนาะโดน ต้องใส่
วางมาตั้งแต่นี้ครับพี่แม่นเขตบ้านเราหมดเลย
อ๋อ
สองแถววางเลย
แสดงห้องว่างได้แถวยาวเลยตัวนี้
แถวยาวสองแถวแถว10
10แผ่น20แผ่นเนาะ
เนี่ยพวก เดี๋ยวนะ
โดนมันต้องซัดแน่เนาะพี่น้อง ชัดแจ๋วเนาะ แต่โดนปกติก็ใช้ได้อะไรพี่น้องแต่ว่าอันนี้เขาอาศัยแบบ เขาถ่ายรูปถึงหลังคานำเนาะพี่น้องว่าเขาติดตั้งแบบใดลายใด แผ่นหนึ่งมันต่อกันแบบใดสินะพี่น้องเขาต้องถ่ายถึงหลังคาสูงงานนำเนาะมันก็ดีอย่างพี่น้องมีโดรนนี่มันก็ดีอย่างเนาะ ถ้าเราซื้อมาใส่งานมัน ก็คุ้มไปเลยพี่น้องก็คือจัง ยูทูบเบอร์เขาเจ้าซื้อไอ้พวกกล้องดีๆโทรศัพท์ดีๆมาใส่งานเลยพี่น้องแม่นบ่พี่น้อง คันว่าเส้นเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องคันซื้อมาใส่งานแล้วมันตอบผลประโยชน์กับเฮา มันก็คุ้มมันก็สมควรที่เฮาสิซื้อเนาะพี่น้องถ้าเราซื้อโทรศัพท์มาแพงๆเฮามาถ่ายคลิปถ่ายหยังเฮาได้เงินมาเนาะ เฮาได้เวียกต่อคันว่าซื้อมาเล่นเกมซื่อๆสิก็แล้วแต่คนมีเงินเนาะพี่น้องอันนั้นคันว่าคนเฮาบ่มี ต้องไปผ่อนเป็นภาระเจ้าของ บ่อยากแนะนำเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็คนมีอยากได้ก็บ่ได้ว่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือความหมายที่บ่าวเซียนเว้ามานะ อันนี้ก็โดนก็ซื้อมาใส่ นี่แหละงานแนวจังซี่แหละพี่น้องสูงๆแนวนี้แหละ อ่ะพี่น้องสิพาพี่น้องไปเดินท่อเนาะบัดนี้3รอบแล้วบอกพี่น้องอยู่นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะเดินท่อเทิงฝาพี่น้องมุดฝา เทิงคานเนาะไต่คานหลังคาแหละพี่น้อง ตัวนี้สิเป็น2สติงสติงละ10แผ่นนะพี่น้องก็คือ4เส้นกับกาวเส้นหนึ่งเป็น5เนาะ แดงดำแดงดำอย่างละเส้นเนาะ2เส้นแดง2เส้นดำ2เส้นเนาะ คู่หนึ่งเนาะพี่น้องเขาเอิ้น2สติง อ่ะพี่น้องมาเบิ่งมาส้มน้ำกัน เตรียมของแล้วล่ะถ้าแต่อุปกรณ์การเดินท่อเนาะพี่น้องแต่เครื่องมือเราก็เตรียมเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ สินค้าลูกสาวมาพอดีพี่น้อง ฮะ หากล้ามปูไหม
เอาได้แล้วอ่ะ
โอเคไปพี่น้องลุยงานเรา
ไอ้ปุ๊กไปไหนแล้วเมื่อกี้
เข้าไปเซเว่น เข้าเซเว่น
ทำไมไอ้ถุงกล้ามปู
ผมนี่กับเอิร์ธ ของสินค้าลูกสาวมาแหละพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงเปิดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่าสั่งเอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลย เอาทองขึ้นก่อนข้างเทิงพี่น้องนะ แล้วก็ เดินท่อบัดนี้ โจรวันนี้ทำงานกับโจรนะครับ <laughs> น้องหักน้องหักพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งนะพี่น้องว่าบอเซียนสั่งหยังให้สายป่านเด้สิดีใจบ่เด้เนาะเพิ่นสั่งแก้วน้ำนำเนาะก็เลยซื้อแก้วน้ำให้เพิ่นพร้อม มื้อแลงพุ่นล่ะพี่น้องจังสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ จุดขึ้นพี่น้องเอ้ยขึ้นจุดนี้เนาะ หานั่งร้านบ่มาเที่ยอะไร5 โมงขึ้น ขึ้นตรงนี้เนาะ นี่ขี่นกพิราบ
สอง ยังต่ำประมาณ
มาลุยงานกันเฮาพี่น้อง
ไม่ได้
พี่น้องแผ่น350รับแสงแดด2ทางเนาะ ตัวนี้จะใส่หนักพิเศษคันรับแสงแดดแผ่นมันสิใสนะพี่น้องซุมื้อนี้เขาเจ้าเปลี่ยนรุ่นนี้แล้วเนาะพี่น้อง มันสิว่ารับโวลต์ได้ดีเนาะแบบทั้งกลางเว้นทั้ง กลางเว้นนี่แหละพี่น้องประมาณนี้แหละ 30A ภาษาอังกฤษ แต่เขาเอิ้นว่าซาริอาเขาเอิ้นว่า350เนาะ นี่พี่น้อง แผ่นใหญ่เติบแผ่นนี่สียาวแล้วก็กว้างแล้วก็หนักเนาะ คือว่าเป็นแผ่นรุ่นใหม่พี่น้องตัวนี้ เขาอีสาวขึ้นหลังคาพี่น้อง20แผ่นตัวนี้ คนงานก็มาแค่หาคน6คนหนึ่งเนาะ หาคนสัตว์พี่น้อง ไปมาเบิ่งมาโซนกันพี่น้องว่าเซียนเสี่ยวทอนี่ไปเดินเนาะ ได้ประกอบนั่งร้านพี่น้องเอ้ยประกอบนั่งร้าน2คน หามเลย หยุดเบิดเนาะ เอา ประกอบฮอดหลังคาพุ่นล่ะพี่น้องเลย เมื่อยเลยมาหน่อยเนาะมื้อนี้เนาะ ลองใจซื้อใครอยากหยุดก็ได้ว่าซั่น หยุดไปเลย3ซ้ำพี่น้องเอ้ย แสดงว่า ไม่อยากทำงาน อยากหยุด เนาะพี่น้อง 3สั้น4สั้นพี่น้องคันสุดปลายพุ่นแล้วพี่น้องว่าจักสั้นดิ เสียวเนาะพี่น้องตั้งนั่งร้านต้องเทศฐานแน่นๆดีๆเนาะ จึงสามารถตั้งขึ้นได้ เทศฐานน้อยนี่ตั้งขึ้นสูงส่ำใดแห่งเสียวลมเนาะนั่งร้านนี่ครับ ถ้าตั้งบ่เป็นนี่คือลมเลยแหละ มาส้มกันพี่น้อง มาตั้งนั่งร้านมาตัดเลี้ยวเนาะแล้วก็เทิงๆน่าจะแม่นกำลังยิงอยู่ กำลังยิงน็อตยึดขาเลี้ยวให้แหละพี่น้อง L feet เนาะ ได้ขึ้นไปซาวแผ่นนะพี่น้องเพราะว่าแผ่นอยู่สั้นนั่นเนาะเอาเสียวออกมาใส่นั่งร้านปุ๊บแล้วเอาขึ้นไปส่งเทิงหลังคาหันเนาะพี่น้อง แล้วก็สาวขึ้นเทิงพุ่น แล้วก็สิได้สาวไก่กว่าเอามาไว้สั้นล่างเนาะ ทำไมอะพี่น้องเอ้ยมาหน่อยเนาะมื้อนี้ สู้ กรอบนั่งร้านก็บ่ต้องว่าหยังดอกพี่น้องคันว่ามีงานนั่งร้านนี่ฮะเครื่องมือ เปิดกรอบนั่งร้านนี่ คือตุกซีซั่นปานนี้เนาะ แล้วก็ประกอบเสียวพร้อมนั่งร้าน ชายกลางก็บ่ได้มามื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้อแลงเปิดของให้พี่น้องเบิ่งเนาะสั่งของเล่นให้ลูกสาว ว่ามีหยังแหน่นะเพิ่นคือสิดีใจ เบิ่งคลิปเพิ่นเฮ็ดคลิปกับแม่เพิ่นเนาะ รู้จักความลูกสาว หิวกับผู้บักกะทันเนาะพี่น้องเบิ่งอยู่บ่ได้คลิปนี้ อ่ะพี่น้องเอ้ยเศร้าเมื่อยก่อนเนาะ พี่น้องเอ้ยเทิงฝา เดินไล่ท่อเทิงฝาเนาะพี่น้องเนาะมันมีฝาเนาะอยู่นี่ แล้วก็สูงอีกโอ้เบิ่งกันพี่น้องพี่น้อง สายเฮาสิเอาไปออกนี่เนาะ ยึดกล้ามปูก่อนเนาะ แล้วจังเอาขึ้นไปเทิง ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยคำว่าเดินท่อในฝานี่ฮ้อน ฮ้อนคักนี่คักเลยแหละ ซูมกันพี่น้อง ยึดกล้ามปูก่อนเนาะแล้วที่เดินท่อมาหน้านี่เนาะ เดินไปพุ่นเนาะตามข้านพุ่นแล้วก็โค้งขึ้นหลังคาทางปลายหลังคาข้างหลังนะพี่น้อง เดินท่อก่อนพี่น้องเอ้ย นี่คือท่อกาวนะครับ เนาะ เดินลงไปข้างล่างหูนี่เนาะ เขาต่อตรงมา เขาต่อตรงมาให้พี่หน่อย เขาต่อตรงท่อขาวนะ เขายึดกล้ามปูไว้พี่แล้ว มาซูมผมข้อเหลืองหันเลี้ยวเลยเนาะออกจากหันเนาะหูหันเนาะ เสียวเป็นเสียวพี่น้องเอ้ย งานแรกเนาะลูกค้าใหม่
เอาพี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้เซเว่นกินข้าวเซเว่นเนาะมื้อนี้เนาะ บ่าย 2แล้ว เด้อกินข้าวพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำบาวซีนเนาะ กินเพื่ออยู่เด้อนี่พี่น้องแบบนี้ มากินข้าวนำกันเด้อครับ ครัวกิ้งเซเว่น โอ้พี่น้อง 10K เนาะ20 แผ่นมือสีสาวพี่น้องเอ้ย มาเสียวห้าเนตหัดแอวเฮาเนาะ หัดแอวเฮาแล้วก็ ดึงเลี้ยวหั่นแหละพี่น้อง นี่พี่น้อง สูงเติบเนาะ เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเลย นี่เนี่ยร่อนคูพี่น้อง น่ากลัวร่อนคูนี่ แบกง่ายเนาะ นะเบิ่งมากันพี่น้อง สีสาวแผ่นละเนาะ เรียบร้อยพี่น้องขาสั้นเด็ดๆๆๆใส่ฮันนิดเกาะใส่เลี้ยวเนาะ เพราะว่าเขาสิสาวแผ่นกันเกาะใส่นี่พี่น้องแล้วเขาก็ไปยืนสาวอยู่พุ่นเนาะ ตายพุ่นเนาะ แผ่นตัวนี้สิหนักเป็นพิเศษ เฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้มันคือห่างเถอะวะ พอดีปลายเลยวะ เบิ่งมาซูมกันพี่น้อง นี่แหละพี่น้องคลิปนี้ก็สิจบคลิปไว้ถึงหลังคานี่รถเนาะพี่น้องเนาะ เปิดของขวัญไว้คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะน่าจะเป็นมื้ออื่นและบ่าวเซียนที่ไทยพี่น้องเบิ่งเด้อ ขึ้นงานพี่น้องยามมันค่ำเนาะยันพ่อแม่พี่น้องถ่ายคลิปพุ่นแล้วฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อขึ้นแผ่นยังบ่แล้วพี่น้องยังอยู่เทิงหลังคาอยู่ พี่น้อง พระอาทิตย์ก็สิตกดินแหละ สูงคักสูงแน่มีสูงกว่านี้บ่พี่น้องเอ้ยมีสูงกว่านี้บ่ ซีสั้นเนาะ ไปเอาเชือกดึงเจ้าของไว้พุ่นพี่น้องเอ้ยมองหันเป็นมองดึงแผ่นเนาะ ดึงแผ่นข้างใต้พุ่นคืนสั้นซีเนาะ ประมาณ20 เมตรเนาะเกือบ30 เมตร20 เมตรพี่น้องประมาณ20 เมตร สั้นละ5 เมตรเนาะ นี่พี่น้องขึ้นได้4 แผ่นเนาะ เพิ่มเลี้ยวบัดนี้ ย่างดูย่างบ่ถือกนี่คือลุยลงไปเลยพี่น้องตัวนี้ฮะ มันเป็นแผ่นราชาร่อนคู่เนาะ ตาสร้างเนี่ยใครแต่แผ่นมันใหม่เนาะพี่น้องคันเจอบักรุ่นในขี้ไข่น้ำหลายๆหันละมึงเอ้ย ย่างหน่อยเดียวแม่นขอบแตกโลดนี่พี่น้องขอบน้อยเดียวแตกโลดอันนี้บ่แม่นมันแตกได้พี่น้องมันร้าวเนาะมันคล้ายๆแบบว่ามันถือแดดหลายแล้วนะก็เริ่มแตกจังซี่ แนะนำเด้อพี่น้องผู้ใดสิเฮ็ดหลังคานี่ แนะนำเลยอย่าไปใส่หลังคาร่อนคูนี่พี่น้อง บ่แนะนำอีหลี ถึงมันสิเย็นก็ช่างพี่น้องบ่แนะนำพอมันเก่าไปนี่ถ้ามันเกิดอาการรอยรั่วขึ้นมานี่ ช่างขึ้นมาซ่อมก็ซ่อมยากพี่น้องย่างบ่ถือก็แม่นแตกจากแตกแผ่นเดียวสร้างขึ้นไปแตกเป็น10เนาะพี่น้องเนาะเจอมาหลายหลังเลยพี่น้องเอ้ยราชาร่อนคูนี่ ไผที่เฮ็ดเฮือนเนาะแนะนำเป็นพุ่นลวดพุ่นพี่น้องแผ่นนะหันลวด นี่แผ่นกระเบื้องอันนี้ลวดนี่เสียเทื่อเดียวพี่น้อง เสียเทื่อเดียวเฮือนเจ้านี่หันอยู่ทนคนทานเลยบ่ซั่นก็มีทันชีดเนาะมีทันชีดขาวๆนั่นแหละเนาะหัน อยู่ทนกว่าพวกร่อนคู่นี่พี่น้องเอ้ยสิแนะนำเด้อคันว่าไผที่เฮ็ดหลังคาเด้อ กับ กระเบื้องหันพี่น้องซีแพ็คเนาะเขาเอิ้นแผ่นซีแพ็คคันร่อนคู่นี่หันบ่แนะนำเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเบาซีนนี่บ่มักแฮง ขึ้นก็ยากซ่อมก็ยากสิเฮ็ดหยังเทิงหลังคาก็ยากไปเบิดเนาะพี่น้องมันแตกง่ายนะเอาความหมายง่ายๆก็มันแตกง่ายเนาะ คันแม่นก็หุ่นน่ะมักแผ่นซีแพ็คหุ่นรุ่นหันคือ เหยียบลงไปเนาะพี่น้องบ่มีแตก เสียเทื่อเดียวน้ำบัก2เส้นหมดตัวหันพี่น้องอันนี้พันนาแค่5 มิลนึงเนาะ บ่ฮอดเส้นซ้ำพี่น้องไปใส่มันสิบ่แตกเหลี่ยมมันนี่น้อยนึงนี่พี่น้องนี่เหลี่ยมมันนี่แตกง่ายง่ายนี่ขึ้นมามันแตกโลดนี่เหยียบถึงมึงนี่แตกโลดนี่ คันว่าโอ้ยช่างซ่อมหลังคาให้หน่อยเป็นรอนคู่นะนี่โอ้ยเจ้าเตรียมซื้อแผ่นโลด เจ้าเตรียมซื้อหลังคาใหม่โลด บ่แตก3กับแตก4ล่ะมองแผ่นสร้างยางนี่ ยางมาหยามองเดียวจากห้อยยางมาแม่นแตกเบิด บาวซีนเห็นมาแล้ว อันแม่นแนะนำในมีทันชีดบ้านเฮากำลังฮิตเนาะ คันบ่อยากได้เสียงฝนก็แม่นติดฟอยเอาติดฟอยกันเสียงกับกันความร้อนชนวนความร้อนหั่นเนาะ คันแผ่นร้อยคู่นี่โอ้อย่าหาเฮ็ดถือกระสร้างมันพี่น้องก็บ่ถือนะถือว่าบ่ถือ200พุ่นเนาะ มันเขาเอิ้นว่าหยังก็มันในเซอร์วิสยากพี่น้องหลังคาซุมนี้ วิทยากแล้วก็ แตกง่ายแล้วก็ ชำรุดไวมันบางนะพี่น้องเนาะมันบางกว่าเมทัลชีทเมทัลชีทเฮายังว่า หนาขึ้นมาเนี่ยจักประมาณ2 มิลจังซี่2 มิล2 มิลครึ่งจังซี่ก็ยังว่าหนาแหละพี่น้องเนาะยังว่าทนกว่าพวกนี้หลาย แต่ว่า แล้วแต่ผู้มักเนาะลางคนก็บ่มักยามฝนตกจังซี่เนาะพี่น้องแต่สำหรับบาวซีนี่บ่มักแฮงหลังคาร่อนคูนี่เนาะ หลังคาร่อนคูเนาะพี่น้องตาสร้างตาเพชรนี่บ่แนะนำดอกพี่น้องเลยแตกง่ายโพด คันใครกำลังเฮ็ดหลังคาอยู่เนาะกำลังคิดว่าสิใส่แผ่นร่อนคูนี่ บ่อยากแนะนำปานใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าแล้วแต่คนมักเนาะพี่น้องอันนี้บ่าวซีนไอ้เว้าให้ฟังแบบว่าที่เจอมาติดโซล่านี่เนาะที่ว่าหลังคาที่ดีที่สุดแล้วก็ รู้สึกว่าหนาแล้วก็ สามารถทนทานนะได้โดนเนาะ พอเซียนก็ว่าหลังคาเนี่ยซีแพ็คนั่นแหละพี่น้องที่ว่า บ้านหมู่บ้านแจ็คสันแนวนี้แผ่นใหญ่ๆนะพี่น้อง30 คูณ 30นั่นแหละพี่น้อง ไอ้แผ่นร่อนคูนี่หันแตกง่ายแห้งเนาะพี่น้องเนาะได้เพื่อสิแล้วงานนี่หัน กันซึมเบิดเป็นซองกระปุกพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยคันว่าเหยียบแผ่นบ่เปลี่ยนแตกเบิดหมองเหลี่ยมหมองหยังนี่แตกเบิด นะพี่น้องเอ้ย เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เนี่ยสิได้ไปยิงซอยน้องเนาะแล้วก็สีสาวแผ่นให้มันแล้วเนาะแผ่นก็ประมาณ20แผ่นเนาะพี่น้องมื้อนี้ขึ้นได้แล้ว5-6แผ่นเนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งโฆษณาในเด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพงแบ่งปันฮักกันตลอดไปนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับผมบาย เจอกันคลิปหน้า